ตลาดลงทุนกังวลขึ้นดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าต่อเนื่อง ราคาหุ้นตกกันหมด ราคาทองคำเล่นราคาต่ำ แต่กองทุน SPDR ยังเข้าซื้อทองกว่า สิบเอ็ด ตันเมื่อวันศุกร์ มาดูแนวโน้มกันครับ ค่าเงินดอลลาร์ยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง มีเหตุสำคัญมาจากการที่เฟดให้สัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยสองครั้งภายในปี สองพันยี่สิบสาม ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าตอนนี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า เป็นการแข็งค่าต่อเนื่องเป็นวันที่เจ็ดติดต่อกันแล้ว และทำให้ราคาหุ้นในสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงกันหมด ตั้งแต่ดัชนีดาวโจนส์ติดลบไป ห้าร้อยสามสิบสาม จุด ดัชนี ดัคเยอรมันติดลบไป แปดสิบสี่ จุด ดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกงปิดลบไป สามร้อยแปดสิบสอง จุด และดัชนีนิเคอิติดลบไป เก้าร้อยห้าสิบสาม จุด รวมถึง เซ็ต Index ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยด้วย ติดลบไป สิบหกจุดสามสี่ ในตอนนี้ ราคาทองคำเองในตอนนี้ Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ ยังคงเล่นในแนวโน้มขาลงอยู่ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังทำสูงกว่าระดับต่ำสุดที่ทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ อย่างไรก็ตามแม้ราคาทองคำจะเล่นต่ำต่อเนื่องกันมาตลอดสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่ากองทุน SPDR หรือกองทุน SPDR Gold นั้นกลับเข้าซื้อในช่วงวันศุกร์กว่า สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตัน ทำให้เดือนมิถุนายนนี้ยังเป็นเน็ตซื้อสุทธิของกองทุน SPDR อยู่ที่ เก้าจุดเก้าห้า ตัน ซึ่งสัญญาณอันนี้แสดงเห็นว่าผู้ซื้อทองคำรายใหญ่นั้นยังคงถือครองทองคำอยู่ เนื่องจากยังมีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้ออยู่สูง และเมื่อเราเช็คและตรวจสอบไปที่ Open Interest หรือสัญญาคงค้างการเปิดสัญญาฟิวเจอร์ทองคำก็ยังพบว่ายังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องไม่ได้ปรับลดไปกว่าเดิมสำหรับตลาดฟิวเจอร์ทองทั้ง เก้า ตลาดหลักของโลก รวมทั้งระดับ Net Long Position หรือการเปิดสัญญาล่วงหน้าทองคำในตลาดโคเม็กที่อเมริกาก็ยังพบว่าอยู่ในระดับสูง สอดคล้องกับระดับ Open Interest ของ เก้า ตลาดฟิวเจอร์ทั่วโลกด้วย อันนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงข้อสังเกตว่า นักลงทุนรายใหญ่ในตลาดทองคำและตลาดล่วงหน้าทองคำนั้น ยังคงถือสัญญาในฝั่งขาขึ้นทองคำอยู่นั่นเอง ต่อมามาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่จะออกกันในคืนนี้ ส่วนใหญ่เป็นในคืนนี้นั้นเป็นฟากฝั่งของทาง อี ยู เป็นส่วนใหญ่ จะเป็นแถลงการณ์ของกรรมการและประธานธนาคารกลางยุโรป ซึ่งจะกระทบต่อค่าเงินยูโรในช่วงนี้ที่อ่อนค่าต่อเนื่อง ถ้าหากว่าแถลงการณ์ของธนาคารกลางยุโรปส่งผลให้ค่าเงินยูโรนั้นอ่อนค่าต่อเนื่องไปอีก ย่อมส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์โดยตรง เพราะว่าในบรรดาเงินสกุลหลักทั่วโลกนั้น เงินสกุลยูโรเป็นเงินสกุลที่มีขนาดสินทรัพย์ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองรองจาก สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นการอ่อนค่าหรือแข็งค่าของค่าเงินยูโรย่อมมีผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์ไม่น้อย ต่อมาเป็นช่วงตีสองของวันพรุ่งนี้ มีกรรมการเฟดนายวิลเลียม ออกมาให้แนวโน้มของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งนักลงทุนช่วงนี้ก็ติดตาม แนวโน้มตรงนี้อย่างใกล้ชิดเป็นอย่างยิ่งว่ากระแสของการปรับลด คิว อี และอัตราดอกเบี้ยนั้นจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้หรือไม่ ฉะนั้นในช่วงตีสอง ของในคืนนี้ย่อมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีความผันผวนอย่างแน่นอน ต่อมาอัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทั้งหมด ยี่สิบเก้า ราย และมีการฉีดวัคซีนเพิ่มแรกที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย และในโดสสองที่ระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังทรงตัวอยู่สูงกว่าระดับ สามพัน ราย และการฉีดวัคซีนนั้นมีอัตราที่ถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ภาพลบต่อค่าเงินบาทและการลงทุนในประเทศ ครับมาดูสถานการณ์เงินบาทนะครับผม ตอนนี้ค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่ สตางค์นะครับผม อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับผม และตอนนี้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่าสูงที่สุดในรอบ ตั้งแต่เดือน กันยานะครับผม ก็คือตอนนี้ก็ราวๆสัก เก้า เดือนนะครับ เป็นการอ่อนค่าสูงที่สุดในรอบ เก้า เดือนแล้วนะครับสำหรับตัวค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับ โดยมองเป้าหมายอ่อนค่าเพิ่มที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับผม นะครับ ก็คือจุดต่อไปที่ค่าเงินบาทน่าจะอ่อนค่าถึงในกรอบนี้นะครับผม ภาพรวมเนี่ยนอกจากสถานการณ์โควิดในประเทศที่ไม่ดีนะครับ การฉีดวัคซีนที่ ค่อนข้างชะลอตัวนะครับผม รวมทั้งตลาดหุ้นนะครับ ในประเทศเนี่ยลงและค่าเงินดอลลาร์ซึ่งเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่สุดเนี่ยแข็งค่าต่อเนื่องแล้วด้วยเนี่ยทำให้มองค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่มองไปที่กรอบแรกก็คือระดับ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับผม หากดอลลาร์มีสวิงกลับมาอ่อนค่าอีกนะครับ ในช่วงสั้นๆเนี่ยมองกรอบอ่อนค่าที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเก้า นะครับ การที่ค่าเงินบาทอ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยส่งผลดีต่อราคาทองในประเทศนะครับผมทำให้ ช่วงนี้เนี่ย แม้ว่าราคาทองจะกดดันนะครับ แล้วก็ร่วงลงไปจากการที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งก็ตามเนี่ย แต่ว่าค่าเงินบาทก็อ่อนแรงเหมือนกันนะครับ อ่อนอ่อนค่ามาค่อนข้างเร็วมากนะครับผม คือช่วงสัปดาห์ที่แล้วตอนต้นสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ด บาทนะครับผม แล้วตอนนี้อยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ นะครับ เอ่อกระทบราคาทองในประเทศไปแล้วกว่านะครับ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทนะครับผม นะครับ ก็ส่งผลให้ ค่าเงินบาทตรงนี้เนี่ย เป็นผลกระทบเชิงบวกต่อราคาทองคำในระยะสั้นๆครับ ครับ ต่อมาดูแนวโน้มราคา Gold Spot กันนะครับผม ตอนนี้ราคา Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ เริ่มปรับขึ้นมาแล้วนะครับผม จากที่ไปทำจุดต่ำสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ หรือว่า เอ่อ จริงๆ ตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็ rebound กลับขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม สาเหตุตรงนี้เนี่ย เนื่องจากราคาทองคำเนี่ยลงมาหลายวันติดนะครับ การซื้อกลับจึงเกิดเป็น technical rebound หนึ่งอย่างนะครับ สองก็คือเอ่อพวกกองทุนขนาดใหญ่อย่างกองทุน SPDR เนี่ยไม่ได้ขายนะครับ กลับกลายเป็นซื้อเยอะเลยนะครับ ถึง สิบเอ็ด ตันในช่วงวันศุกร์นะครับ ทำให้เดือนมิถุนายนนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกลายเป็นเน็ตซื้อสุทธิไปถึง เก้า ตันกว่านะครับผม นะครับ แล้วก็ตัว เอ่อค่าเงินดอลลาร์เองเนื่องจากแข็งค่ามาต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเผชิญแรงขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อกลับทองคำถึงเกิดขึ้นนะครับผม อย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าอาศัยว่ามีข่าวเงินเฟ้อนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรามองดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่เฟดนั้นจะอัดฉีดเงินต่อนะครับ และยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเวลาที่ สั้นๆ หรือว่ายังไม่ได้ให้สัญญาณว่าในช่วงเวลา สาม เดือน หก เดือนเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็คือเฟดให้สัญญาณไปปี สองพันยี่สิบสาม เลยถึงถึงอาจจะมีระหว่างทางอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย แต่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยในพื้นฐานปัจจุบันจริงๆ ตอนนี้เฟดยังคงอัดฉีดและยังใช้อัตราดอกเบี้ยเรทเดิมอยู่นะครับ ซึ่ง ส่งผลให้เงินเฟ้อยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการซื้อกลับทองคำในช่วงสั้นๆเนี่ยถึงเกิดได้ง่ายนะครับผม ตอนนี้ทองคำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญแล้วนะครับ แล้ว มีกรอบนะครับ จุดต่อไปที่เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ คือเส้นบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็มีแนวรับสำคัญนะครับที่ระดับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยหกสิบสอง เจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญ ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าราคามีการปรับลดลงมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ยก็เป็นจุดที่นักลงทุนสามารถเข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็ อาจถ้าเกิดเล่นระยะสั้นเนี่ยเรามองกรอบมาขายที่แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ ในกรอบสั้น หากว่าราคาทองสามารถยืนได้ดีกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ มองแนวต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ ก็คือราคาเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับ สอง เดือนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแนวต้านสำคัญนะครับ หากว่าราคาทองผ่านไปไม่ได้อาจจะ เมนเทนขาลงได้นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยหากราคาทองเล่นต่ำกว่าราคาเฉลี่ย ห้าสิบ วันตรงนี้ หนึ่ง หนึ่งแปดสามศูนย์ เนี่ยทางเทคนิคก็ยังถือว่าเป็นกรอบขาลงอยู่นะครับ แต่ว่ายังมีปัจจัยพื้นฐานรองอยู่นะครับ ในเรื่องของการที่เฟดยังคงอัดฉีดต่อไปนะครับ แล้วก็ยังไม่รีบปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างน้อยก็เดือนนี้ครับผม ครับต่อมาดูค่าเงินดอลลาร์นะครับ ค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบสอง นะครับ จุดหนึ่งนะครับผม นะครับก็อยู่ในกรอบที่ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ามาต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่าเงินดอลลาร์การที่แข็งค่ามาต่อเนื่องเนี่ยเออสั้นๆเนี่ยจะมี การขายเงินดอลลาร์ได้นะครับ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของค่าเงินดอลลาร์นั้นไม่ค่อยดีนะครับผม เพราะว่าการพิมพ์เงินไซส์มโหฬารนะครับที่มีอยู่แต่เดิมแล้วเนี่ย เอ่อการค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลอื่นเนี่ยเมื่อเทียบอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ยเงินเฟ้อเติบโตเร็วในสหรัฐนะครับ แต่ประเทศอื่นเงินเฟ้อไม่ได้เติบโตเร็วมากนะครับผมก็จะมีสหรัฐเงินเฟ้อเติบโตเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสินค้าในประเทศสหรัฐจะขึ้นนะครับ อันนี้สะท้อนให้เห็นถึงค่าเงินดอลลาร์ที่มันด้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมใหญ่ของเฟดเนี่ยที่ยังคงอัดฉีดต่อเนื่องและยังใช้อัตราดอกเบี้ยเรทเดิมอยู่ในระยะสั้นๆเป็นอย่างน้อยเนี่ย ก็คิดว่าการแข็งค่าอย่างรวดเร็วของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะตีกลับได้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือค่าเงินดอลลาร์ถ้าหลุดเนี่ยกรอบแนวรับที่ เก้าสิบสอง จุดตรงเส้นแดงเนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็นแนวต้านครั้งก่อนนะครับ แล้วทะลุขึ้นไปได้เนี่ยหากว่าอ่อนค่าลงมาเนี่ยมองระดับแนวรับของค่าเงินดอลลาร์อยู่แถวแถว เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ เลยนะครับ และถ้าเกิดอ่อนค่าลงรุนแรงหรือว่ารวดเร็วหน่อย หรือว่ามีการ take profit ในการขายเงินดอลลาร์ออกมาเนี่ยก็มองเอ่อกรอบนี้ครับก็แถวๆ เก้าสิบจุดหก ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมองให้ดีนะครับว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปัจจัยของค่าเงินดอลลาร์ที่มีการพิมพ์เงินออกมามากๆเนี่ยมันย่อมส่งไปในทางเงินเฟ้ออยู่แล้วครับ รวมทั้ง ตัวราคาน้ำมันเนี่ยช่วงระยะหลังเนี่ยช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไต่ระดับสูงมากนะครับทำให้ตัวของราคาสินค้าและเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยยังยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ ในช่วงตีสองคืนนี้ก็จะมีข่าวนะครับ มีกรรมการเฟดนะครับ ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เกี่ยวกับค่าเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคืนนี้ตีสองเนี่ยค่าเงินดอลลาร์อาจจะมีการผันผวนมากนะครับ ต้องคอยติดตามดูให้ดีนะครับ ว่าการที่ค่าเงินดอลลาร์ผันผวนมากๆในช่วงนี้กระทบต่อราคาทองให้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ได้มากแน่นอนนะครับ ครับ ต่อมาดูแนวโน้มอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับเอ่อ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับผมก็ยังอยู่ใน นี่คือตีกลับขึ้นมานะครับ เมื่อเช้าเนี่ยร่วงไปที่ระดับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ การซื้อคืนพันธบัตรเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับผมก็เหมือนกับว่า ตลาดหุ้นร่วงนะครับ ตลาดหุ้นร่วงหนักนะครับ รวมทั้งตัวพันธบัตรเนี่ยมีการซื้อกลับนะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าการ หนีความเสี่ยงนะครับ ทางธุรกิจเนี่ยเข้ามาอยู่ในพันธบัตรอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบตรงนี้เนี่ยต้องสังเกตให้ดีนะครับ ว่าการขึ้นดอกเบี้ยกระแสการขึ้นดอกเบี้ยนั้นเป็นผลลบต่อตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ภาคธุรกิจมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนค่อนข้างสูงมากในสหรัฐนะครับ กระแสการขึ้นดอกเบี้ยย่อมเพิ่มต้นทุนให้กับภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชนนะครับผม ส่งผลให้คนเนี่ยลดความเสี่ยงเข้ามาซื้อพันธบัตรได้นะครับผม ตอนนี้พันธบัตรเนี่ยก็เลยมีการซื้อคืนแรงเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรร่วงลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามห้า เลย แต่แม้ว่าตอนนี้จะดีดกลับมาที่ระดับ หนึ่งจุดสี่สอง แล้วก็ตามนะครับ นะครับ เพราะงั้นกระแสการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยย่อมไม่เป็นผลดีกับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับผม อย่างน้อยในช่วงเวลาสั้นๆครับ แม้ว่าเงินเฟ้อจะสูงมากก็ตามนะครับ เป็นภาวะกดดันของทางเฟดเลยครับว่า จะ ปรับปรุงมาตรการยังไงนะครับ ให้มีความสมดุลนะครับ ทั้งในด้านเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าปริมาณเงินที่พิมพ์ออกมานั้นมันสูงจริงๆนะครับ มันดันมันดันตัวเงินเฟ้อแล้วก็ดันให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ในระยะยาวค่อนข้างมากนะครับผม และในระยะสั้นๆเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ย เพิ่มขึ้นมาจากความต้องการสินค้าประเภททุนเช่นน้ำมันนะครับ เป็นปัจจัยการผลิตนะครับ ทำให้ตัวราคาปัจจัยการผลิตที่สำคัญต่างๆเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือน้ำมันก็ดีนะครับผม ครับ แนวโน้มตรงนี้ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเลยครับ เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อ ฟันโฟชัดเจนนะครับ แล้วก็มันสะท้อนออกมาในตัวพันธบัตรสหรัฐนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัว เอ่อตัวเงินนะครับ เข้ามาซื้อแล้วในตัว เอ่อ พันธบัตรหรือว่าพวกเซฟเฮเว่น ครับ ต่อมาดูแนวโน้มในฝั่งตลาดหุ้นนะครับ วันนี้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยหลุดแนวรับสำคัญมาเลยครับ ที่ระดับ สามหมื่นสามพันหกร้อย จุดนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ระดับ สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยสังเกตได้เห็นเลยนะครับว่าตลาดตลาดหุ้นนะครับ ตอบรับไม่ดีเลยครับกับกระแสการขึ้นดอกเบี้ยนะครับผม อันนี้สอดคล้องกันทั่วโลกเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีนิเคอีนะครับ ดัชนี ดัค นะครับ เอ่อ แล้วก็ ดัชนีฮั่งเส็งนะครับผม ทั้งตลาดหุ้นในยุโรปและเอเชียเนี่ยก็ติดลบกันวันนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ นิเคอีนี่ลบไป เก้าร้อย กว่าจุดเลย ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับตลาดทุนเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่า ตัวอัตรา ตัวที่โดนซื้อเข้าไปมากๆเนี่ยเป็นพันธบัตรสหรัฐนะครับ แล้วก็พวกสินพวกตราสารหนี้ต่างๆนะครับ แสดงเห็นว่าความเสี่ยงจากการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ต่อเศรษฐกิจเนี่ยมีสูงนะครับทำให้ฟันโฟเนี่ยไหลไปทางตราสารหนี้เป็นหลักครับ ออกจากตราสารทุนเข้าตราสารหนี้นะครับ เช่นนี้เองทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าต่อเนื่องนะครับ หากว่ากระแสการขึ้นดอกเบี้ยยังยังปกคลุมตลาดอยู่ แล้วตลาดไม่มีความมั่นใจนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดเราดูอย่างนี้เนี่ยการก่อหนี้ ของธนาคารกลางหรือว่าของรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยมันมันสูงอยู่ในระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์นะครับ เพราะงั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยถึงเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับภาคธุรกิจนะครับ มันอาจฉุดสร้างกระแสหดตัวทางเศรษฐกิจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยดูนะครับว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยจะมีมาตรการหลักออกมาอย่างไงครับ เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นย่อมกระทบต่อสินทรัพย์ทุกชนิดบนโลกนี้รวมถึงทองคำด้วยครับ นะครับ ดาวโจนส์นี่สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลลบต่อตลาดหุ้นและตลาดทุนในณตอนนี้เลยนะครับ ต่อมาดูดัชนี NASDAQ นะครับ ดัชนี NASDAQ ยังคงสูงอยู่นะครับ อย่างที่เคยกล่าวกันไปในตอนที่ผ่านมานะครับ หากว่ามีความเสี่ยงทางธุรกิจช่วงนี้เนี่ย NASDAQ มักจะขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทที่เป็นเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับ เพราะงั้นนักลงทุนจะหนีความเสี่ยงไปไปยังผลตอบแทนในอนาคตเลยนะครับ นอกจากพันธบัตรที่มีการซื้อคืนกลับมากๆแล้ว NASDAQ ก็จะเป็นที่หลบภัยทางธุรกิจหรือความเสี่ยงทางธุรกิจด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีบทบาทในลักษณะนี้ค่อนข้างมากนะครับสำหรับบริษัทประเภทไฮเทคโนโลยีอย่าง Facebook นะครับ Amazon Tesla ครับในกลุ่มนี้นะครับ หรือว่า Alibaba ก็ตามนะครับ ก็ NASDAQ จึงมีพฤติกรรมคล้ายๆกับ Safe Haven ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเหล่านี้ยังคงจะอยู่นานแค่ไหนนั้นยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้จบการวิเคราะห์แล้วนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ